เปิดโลกการลงทุนโดยธนาคาร CIMB ไทย มหกรรมการเงิน Money Expo โคราช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะคุณแพนค่ะในช่วงนี้เป็นประเด็นในต่างประเทศโดยเฉพาะที่น่าสนใจก็คือเรื่องของรัสเซียที่ออกมาบอกว่าในเรื่องของการรับผิดชอบการเกิดขึ้นการตกนะคะของสายการบิน
ค่ะ ค่ะ
MS-17 นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะส่งผลกระทบนะคะต่อภาพรวมของการลงทุนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในแวดวงของตลาดหุ้นทั้งสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปด้วยนะคะที่บรรยากาศเหล่านี้กลับมากดดันอีกครั้งหนึ่งเรื่องของปมความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนหรือแม้กระทั่งความขัดแย้งนะคะที่ฉนวนกาซาเองก็ดีซึ่งปัจจัยทั้งสองปัจจัยนี้ค่ะยังเป็นปัจจัยที่สร้างความวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจโลกของปีนี้จะสามารถเติบโตได้ตามเป้าที่คาดการเอาไว้หรือไม่นะคะในขณะเดียวกันค่ะมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นทางด้านธุรกิจนะคะจากทางด้านของชิคาโกหรือว่าเฟดสาขาชิคาโกด้วยระบุบอกว่าทิศทางความเชื่อมั่นนั้นอาจจะมีการปรับตัวลดลงค่ะสาเหตุส่วนหนึ่งแล้วนะคะก็อาจจะต้องมีการประเมินด้วยว่าทิศทางของการลงทุนหรือว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นเป็นเช่นไรส่วนบรรยากาศการลงทุนในเช้าวันนี้ค่ะในตลาดหุ้นอาเซียนนะคะหรือว่าในส่วนของ AEC แล้วก็รวมไปถึงเอเชียเองนั้นนะคะบรรยากาศนั้นยังได้รับทิศทางของการลงทุนจากเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในขณะเดียวกันนะคะทางด้านของสิงคโปร์นั้นก็มีการประกาศดัชนีที่มีการคาดการณ์ถึงอัตราเงินเฟ้อล่วงหน้าในระยะเวลา 1 ปีค่ะระบุบอกว่าทิศทางนั้นน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะคะเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2554 ซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยมันทำให้มีมุมมองที่ดีต่อทิศทางของเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นค่ะหลังจากที่มีการออกมาตรการควบคุมความร้อนแรงของภาคอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงการสร้างเสถียรภาพต่อราคารถยนต์ของเศรษฐกิจของประเทศเขาด้วยนะคะซึ่งปัจจัยเหล่านี้นั้นก็จะมีการเอื้อและก็หนุนต่อการลงทุนในรายกลุ่มอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยนะคะเราจะไปติดตามกันค่ะเรื่องราวของภาพรวมการเติบโตของเศรษฐกิจโลกนั้นนะคะก็คงจะมีส่วนหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นความเชื่อมั่นในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของภาคครัวเรือนในปัจจัยเหล่านี้นะคะมันจะมีผลอย่างไรกันบ้างในทิศทางของตลาดมาเลเซียค่ะเราไปพูดคุยกันนะคะกับคุณกิติชาสิริสุขอาชาค่ะ Head of Retail Research นะคะจากทางด้านของ CIMB ไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณกิติชาค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะจากการประเมินทิศทางของการลงทุนนะคะมองไปที่มาเลเซียตอนนี้มองในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะคะหรือว่าการใช้จ่ายของภาคครัวเรือนตอนนี้เราประเมินทิศทางอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับในตลาดมาเลเซียเองนะครับก็ต้องเรียนว่านะครับในเรื่องของตัวการจับจ่ายใช้สอยนะครับของภาคครัวเรือนเองที่มาเลเซียเองเนี่ยค่อนข้างจะเติบโตแข็งแกร่งนะครับถ้าเทียบกับในภูมิภาคหรือว่าใน AEC ของเราเองเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าในเรื่องของตัวการ การ implement ตัวนโยบายของทางภาครัฐของทางมาเลเซียเองนะครับหลังจากที่เขามีการลดในเรื่องของตัวนโยบาย subsidy ก็คือมีการอุดหนุนราคานะครับในตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมานะคล้ายๆกับบ้านเรากำลังศึกษาเรื่องการปรับลดโครงสร้างราคาพลังงานที่มีอุดหนุนราคาอยู่นะครับปรากฏว่าในเรื่องของตัวการบริโภคภาคเอกชนของทางด้านของมาเลเซียเองเนี่ยมันมีผลกระทบเล็กน้อยนะครับก็คือว่าเติบโตเนี่ยแค่ 0.2% Q on Q นะครับในไตรมาสที่ 4 แต่ว่า เนื่องจากเศรษฐกิจที่เขาดีขึ้นมาค่อนข้างเยอะๆนะครับก็ทำให้ในเรื่องของตัว private consumption หรือว่าการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยก็เลยมีการเติบโตเพิ่มขึ้นมา 1.7% นะครับก็จะดีขึ้นกว่าไตรมาส 4 อีกนะครับถ้าเรามามองในแง่ของไตรมาส 1 แล้วก็เชื่อว่าไตรมาส 2 เนี่ยนะครับก็น่าจะมีการเติบโตที่ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ ทีนี้
ค่ะ
เรามาดูเหตุผลนิดนึงนะครับว่าทำไมในเรื่องของตัวการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยถึงสามารถที่จะเติบโตได้ดีในมาเลเซียเองนะครับเหตุผลก็คือมาจากในเรื่องของตัวภาพเศรษฐกิจของมาเลเซียเองนะครับซึ่งเขามีโรดแมพค่อนข้างจะดีนะครับถ้าเรามาดูในแง่ของตัวอัตราการว่างงานของมาเลเองปัจจุบันอยู่แค่
ค่ะ
2.9% ค่อนข้างจะต่ำมากนะครับ ตลาดแรงงานแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ ในเรื่องของค่าจ้างแรงงานเองก็มีการเติบโตด้วยนะครับคือพูดง่ายๆเลยว่าในเรื่องของอัตราค่าจ้างในปีที่แล้วนะครับเพิ่มขึ้นมา 6.6% โดยเฉลี่ยนะครับปีก่อนหน้าเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
6% นะฮะในขณะที่ household income ก็คือรายได้ของภาคครัวเรือนเองก็เติบโตขึ้น 7.7% โดยเฉลี่ยใน 5 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ส่งผลให้ในเรื่องของความมั่งคั่งของตัวมาเลเซียเองเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับในด้านของตัวรัฐบาลเองก็ได้เป็นผู้ที่สนับสนุนนโยบายพวกนี้นะครับแล้วก็สำคัญเลยนะครับก็คือนโยบายในเรื่องของการผลักดันในเรื่องของจำนวนประชากรให้เพิ่มสูงขึ้นก็ส่งผลให้ในเรื่องของกำลังซื้อของตัวมาเลเองเพิ่มสูงขึ้นด้วยก็น่าจะดีกับตัว
ค่ะ
sector ที่เกี่ยวกับ consumer spending ของทางมาเลเซียเองนะครับ
ค่ะจากการประเมินทิศทางของนโยบายภาครัฐเองก็ดีนะคะหรือว่าบรรยากาศในเรื่องของการความเชื่อมั่นในการจับจ่ายใช้สอยที่ปรับตัวขึ้นแบบนี้นะคะเราประเมินทิศทางของการลงทุนเราประเมินอย่างไรบ้างคะความน่าสนใจนะคะ
ครับจริงๆในตลาดมาเลเซียเองนะครับเรา จ <clears throat> ริงๆเราต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของตัว sector ที่เกี่ยวกับ consumer หรือผู้บริโภคเนี่ยราคาหุ้นค่อนข้างจะขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับ ในตัว sector consumer เองเนี่ยทางมาเลเซียเองแหละเราแนะนำเป็นแค่ neutral ก็คือเป็นกลางนะครับแต่ว่าถ้าเรามามองนะครับเราก็ยังคง overweight ในตัวตลาดมาเลเซียนะครับโดยให้น้ำหนักสำคัญอยู่ที่3 sector หลักนะครับก็คือ sector oil and gas นะครับน้ำมันปิโตรเลียมนะฮะแล้วก็
ค่ะ
sector เกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างภาคการก่อสร้างเหมือนบ้านเรานะครับแล้วสุดท้ายคือใน sector อสังหาริมทรัพย์3 sector นี้น่าจะได้ประโยชน์นะครับจากการที่เศรษฐกิจของมาเลมีการเติบโตได้ต่อเนื่องแล้วก็เข้มแข็งนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ถือว่าเป็นภาพรวมทิศทางของการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะแน่นอนว่าในหุ้นกลุ่มหลักๆนะคะอย่างรับเหมาก่อสร้างหรือว่าในเรื่องของการเติบโตภาคอสังหาริมทรัพย์นั้นย่อมมีการตอบสนองต่อปัจจัยเหล่านี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเรามองกลับเข้ามาในบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยค่ะจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะมีการออกมาเตือนอย่างต่อเนื่องนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทิศทางของตลาดหุ้นไทยถ้าเทียบค่า PE ratio ณปัจจุบันนะคะอยู่ที่สักประมาณ15เท่า16เท่าแล้วนะคะแต่ถ้าหากว่าไปเทียบกับ earning หรือว่าผลตอบแทนจากการลงทุนในปีหน้า 2558 ถือได้ว่า PE ratio นั้นยังอยู่ในระดับที่ต่ำค่ะ อ้างอิงกับผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะ เป็นการพยากรณ์มองล่วงหน้ากันไป ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะคะส่งผลทำให้ยังมีทิศทางของการลงทุนที่สดใส เช้าวันนี้ค่ะทิศทางของตลาดหุ้นไทยนั้นยังเดินหน้าได้ต่อนะคะ การประเมินทิศทางของการลงทุนนั้นยังจับตาค่ะกับสัญญาณการลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนต่างชาตินะคะ ถึงแม้ว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยถ้าหากว่าเกาะติดในเรื่องของตลาดทุน จะเห็นได้ว่านักลงทุนต่างชาตินั้นมีการซื้อสุทธิเข้ามาในตลาดหุ้นไทยอาจจะเพียงแค่หลักร้อยหรือว่าหลักพันเนี่ยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามองไปในมูลค่าการลงทุนหรือว่าการซื้อสุทธิในตลาดตราสารหนี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถือได้ว่าค่อนข้างคึกคักค่ะ โดยมีมูลค่าการซื้อขายนะคะเป็นลักษณะของการซื้อสุทธิในตลาดตราสารหนี้สูงถึง 40,000 กว่าล้านบาท และเมื่อวานเองทั้งวันนะคะยังมีการซื้อสุทธิจากนักลงทุนต่างชาติอีกหมื่นกว่าล้านบาทด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จึงไม่น่าแปลกใจนะคะว่าตอนนี้เงินบาทบ้านเรานั้นแข็งค่าในรอบ 8 เดือนที่ผ่านมา และล่าสุดนั้นอยู่ที่ 31 บาท85 สตางค์ถึง 87 สตางค์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ปัจจัยต่างๆนั้นนะคะมันต้องมีการเรียกความเชื่อมั่นทั้งในเรื่องของภาพรวมการลงทุน ทั้งในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาและการจัดการในอนาคตข้างหน้านะคะหนึ่งในปัญหาสำคัญนั่นก็คือเรื่องราวของคอร์รัปชันค่ะ เรื่องนี้นะคะจะมีความน่าสนใจอย่างไรไปติดตามได้ในรายงานพิเศษค่ะ
สถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทยระบุว่าประเทศไทยกำลังเป็นหลุมดำทุจริตคอร์รัปชันในอาเซียน สร้างความสูญเสียกว่าแสนล้านบาทต่อปี ทำลายขีดความสามารถในการแข่งขัน ฉุดรั้งการพัฒนาประเทศล้าหลังอาเซียน หากมองในแง่ความเชื่อมั่นนักลงทุนต่างชาติ หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญในการพิจารณาเข้าลงทุนในนานาประเทศ คือแนวทางแก้ไขปัญหาและภาวะการคอร์รัปชันของประเทศนั้นๆ ในส่วนของไทยได้เร่งรัดจัดการปัญหาดังกล่าวจนสุดความสามารถ จนสร้างมุมมองที่ดีต่อนักลงทุนต่างชาติได้ค่ะ
เรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเท่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเกือบจะเรียกว่าทุกระดับแล้วก็ทุกแห่งนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราได้มีการ สำรวจมาแล้วก็รับทราบมาว่ามันมีปัญหามาตลอด เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าเป็นยังไงเนี่ยมันก็มีทุกแห่ง แต่ที่เราเน้นให้ความสำคัญในตอนนี้ก็คือว่าการบริการที่ภาครัฐจะให้กับภาคเอกชน หรือว่าภาคธุรกิจเนี่ยควรจะได้รับการปรับปรุงยังไง แต่ที่เราให้ความสำคัญมากคือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันที่มีขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ในที่นี้ก็จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ
การแก้ปัญหานี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ จากทั้งภาครัฐและเอกชน ที่จะร่วมมือกันเปลี่ยนมูลค่าการคอร์รัปชันที่กระจุกตัวอยู่บนผลประโยชน์ของคนบางกลุ่ม กลับคืนมาเป็นการสร้างการเติบโตให้กับประเทศค่ะ
องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันนี่ เป็นองค์กรที่ก่อตั้งโดยภาคเอกชนด้วยกันเอง แล้วก็รณรงค์ในเรื่องนี้มาตลอดนะฮะได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนที่จะพยายามขับเคลื่อน เพื่อที่จะปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนทั่วๆไป อันนี้เป็นหลักเลยนะฮะเพราะเราเห็นว่าสิ่งที่จะทำให้คนลุกขึ้นมา แล้วเข้าใจว่าการทุจริตเป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยเป็นสิ่งแรกๆที่เราต้องทำ แล้วเมื่อเราทำอันนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็หวังว่าจะมีพลังประชาชนที่เกิดขึ้นและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ล่าสุดดัชนีคอร์รัปชันครั้งที่ 2 สิ้นสุดในเดือนมิถุนายน ที่จัดทำโดยองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทย ระบุสถานการณ์คอร์รัปชันดีขึ้นกว่าการสำรวจเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมา หลังพบว่าอัตราเรียกสินบนลดลงจาก 25-35% เหลือ 15-25% จำนวนพ่อค้าและประชาชนที่ถูกรีดไถลดลง คะแนนความรุนแรงของการคอร์รัปชันโดยรวมลดลงจากระดับ 75 เหลือ 54 ความเสียหายของประเทศที่จะเกิดจากการคอร์รัปชันก็ลดลงค่ะ
แน่นอนนะคะว่าเมื่อความเสียหายลดลงสิ่งหนึ่งที่ลดลงอย่างแน่นอนก็คือต้นทุนการเข้าลงทุนของนักทุนต่างชาติค่ะจะช่วยเสริมทำให้บรรยากาศการลงทุนในประเทศไทยนั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะเช่นกันค่ะถ้าหากว่าเรามองในทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ AEC PLUS นั้นแนะนำเอาไว้วันนี้เนี่ยให้แนวต้านที่ 1,547 จุดถัดไปนะคะ 1,570 จุดและถ้าหากว่าผ่านจุดนี้ไปได้โอกาสข้างหน้าค่ะ 1,650 จุดคงมองได้ไม่ไกลนะคะส่วนใครอยากจะติดตามเรื่องราวของเกร็ดความรู้อาเซียนไปติดตามกันต่อใน AC Tips ค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อวานไปทำความรู้จักกับสำนักงานใหญ่ของอาเซียนกันมาแล้ว วันนี้จะไปทำความรู้จักกับเจ้าบ้าน ซึ่งก็คือเลขาธิการอาเซียนค่ะ จะมีที่มาที่ไปอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะ นับตั้งแต่ถือกำเนิดอาเซียนขึ้นมาในปี 2510 อาเซียนก็มีเลขาธิการอาเซียนมาแล้วถึง 13 คน โดยมีนายเลเลืองมินจากเวียดนาม ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเลขาธิการอาเซียนคนล่าสุด เลขาธิการอาเซียนได้รับการแต่งตั้งจากการเสนอชื่อของประเทศที่มีสิทธิ์ในการเสนอชื่อผู้สมัคร โดยใช้หลักการเวียนตามตัวอักษรภาษาอังกฤษของประเทศสมาชิก ดำรงตำแหน่งได้สมัยละ 5 ปี และจำกัดได้เพียงครั้งละ 1 สมัยเท่านั้น พรุ่งนี้นะคะ ใครที่ชอบฟังเพลงพลาดไม่ได้ค่ะ จะพาไปรู้จักกับเพลงประจำอาเซียน จะเพราะขนาดไหนนั้นไปติดตามชมพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ต้องรอฟังนะคะเพราะว่าเพลงประจำอาเซียนในครั้งนี้เนี่ยแต่งโดยคนไทยด้วยนะคะส่วนใครค่ะที่ติดตามภาพรวมของการลงทุนช่วงนี้นะคะสภาพัฒน์นั้นระบุค่ะบอกว่าทิศทางของเศรษฐกิจไทยในปีนี้ 1.5 ถึง 2.5% เนี่ยอาจจะมีโอกาสมากกว่านี้ได้นะคะถ้าหากว่าบรรยากาศโดยรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการส่งออกสามารถทำได้เดือนละประมาณ 6-7% ค่ะ